ป้าเอิญพี่น้องมากินข้าว ขอบ้านขอบ้าน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปส่งแม่ก่อน
เอาบอกขอยบ่เห็นเนาะขอยบ่เห็นเจ้าเนาะ
อยู่ในห้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสุขุสุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อะไรกินข้าวกินน้ำเขาจังทายกันเนาะ
โอ้ยเจเอาเมื่อกี้นี่เจโตได้ไปบังหัน
เพิ่นว่าเพิ่น
สองแสนหมดเลยน่ะ
เพิ่นเสียเจ็ด
เอฟ ซีเราสองแสนปั่นไปจะเครื่องนึง
ฮะ ไอ้ยังก็เจ เห็นเจแซวก็มาไหมปล่อยตัวใดไปบังหัน
ฮาแต่มาฮาแต่มา
ตัวเลขไหมคะเจ้าโชค
บ่แม่นนี่ค่ะองค์ปู่องค์ย่าแต่เช้าก็เลย้
โอ
ยาก
ค่ะ นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะคะ
แม่นเพิ่นไปบ้านมา
องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นองค์ย่าเพิ่นมาอยู่น้ำเจจินดานะคะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ อันนี้คือ มาขายลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ แม่น
เช้าก็มันหอดได้เนาะค่ะเจ
ฮาแต่มาฮอนเลยค่ะเพิ่งประเดิมขายได้ใบเดียว
ใบเดียวเมื่อกี้ตัวใดเจ
ฮะเจ็ดสามห้าพันว่า
เจ็ดสามหาค่ะท่านผู้ชมนะคะ
จ้าสาธุค่ะ
เป็นใบแรกนะคะ
จ้าสาธุขอให้ไปกราบพระกราบเจ้ากันเด้อค่ะเด้อ
ตัวแรกเจ็ดสามหานะคะ
ฮะ
เจ้ามากคอยหดเก็บ มาดังๆ
บ่เข้าใจว่าข่อยเมียเนาะมาฮอด
เสียงเสียงเบา
ตื่นกล้องเลย
อันนี้เป็นแผงเลขของเจจินดาเด้อท่านผู้ชมขันผู้ใดเบิ่งอยู่ในคลิปขันผู้ใดมัก
นี่ค่ะเด้อ น้อยๆแข็งๆค่ะ
มักตัวใดขันไผอยากจองตัวใดก็ทักทายมาเด้
โอ้ยมาเอาน้ำแน่ค่ะ โอ้ยอยากขายแม่เมื่อแต่ว่าน้ำ
อ
เอฟ ซี กันลอตเตอรี่ก็บ่ได้ขาย
นี่นะคะ ตัวเลขที่มีอยู่ในแผงของเจนะคะท่านผู้ชม
ค่ะน้อยๆแข็งๆค่ะ
น้อยๆแต่ว่าแขนแขนเด้คนว่า
คือหุ่นล่ะค่ะ
แขนค่ะค่ะแขนค่ะแขนแน่นะคะเนาะ
แขนค่ะแขนแน่นะคะอ่ะผู้ใดมักตัวใดก็ทักทายมาเนาะเจเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิตังสิจัดให้
จ้า สาธุนะคะเด้อขอบคุณที่มาอุดหนุนลอตเตอรี่นะคะอุดหนุนให้เนี่ยค่ะอยากขายเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งพิจารณาก็ได้อท่านผู้ชมเด้อ
ปูไปนิมิตไป
อันนี้มิดไปและเด้
เอ๊ะนิ นิมิตเอาวันที่มาอันนั้นบ่ เออเออโอเคจ้ะเห็นแล้วอยู่นะโอเค
แม่น
เอาเจที่เจบอกกับบ่มีตัวใบที่เห็นว่าหัน
ไม่ บ่มีละเด้
นี่ก็เป็นแผงของเจจินดาเนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เพิ่นปล่อยไปแล้วสามหาเนาะ หางท้ายสามหา
เจ็ดหาเราบอกเจ็ดหาเมื่อกี้เราบอกเจ็ดหานะ
ฮะ อ๋อ ตัวนี้บ่
เออตัวนี้แหละเราบอกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่นที่กระซิบกระซาบกันเมื่อกี้
เจ็ดหกห้า
เราบอกเจ็ดหา
ฮะ
เราบอกเจ็ดหา
เออใช่ใช่
ว่างหันนี่เราก็ได้ขายอันใบแรกคือสามหานะ
อ้าวมันมีหนึ่งสองสาม แม่นะคะเหลือสามใบมัน
แล้วสามใบจ้ะ เอาเนี่ยเอาเนี่ย
สามใบ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่เอ่อ เจเพิ่นบอกเจจินดาเพิ่นบอกนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขเจ็ดหานะคะที่ว่า
ได้เลขหนาสองใบ
เอ่อยา ยามาบอกนะคะ
เขาดึง
เป็นตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
เหรอ
นี่แหละค่ะ ตัวเลขเจ็ดห้าเจ็ดห้าที่เพิ่นเขียนไว้เมื่อกี้เพิ่นก็เขียนให้นะคะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเลขถ่ายนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หนูกับกับให้ค่ะ
อ่ะกับกับหน่อยค่ะกับกับหน่อย
กับหน่อยค่ะ นะคะ
มาขายขายดีบ่เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงขายดีบ่อยู่นี่ฮะ
ขายดีจ้ะ ขายดีอยู่จ้ะ
ค้นหาตัวใดหลายที่สุด
สี่เก้า
สี่เก้าเลขนี้เป็นยังคือต้องหาสี่เก้า
เพิ่นมากกับแม่
ของเลขเจจินดาและนี่หกสี่เนาะหกสี่สี่เก้าเนาะ
น่าจะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืมค่ะ
เพราะว่ามันหาสี่หกก็ได้น่าจะตีลังกากับเป็นเลขเก้า
เนาะ เนาะ
ค่ะเพราะว่าสี่หกเนี่ยโอ้ยแพง
อืมค่ะ
เอามาบ่ได้เลยค่ะ
แมนบ่
จ้ะ
คำว่าแพงนี่เขาขาย
โอ้ชุดชุดห้าใบแปดร้อยถ้าเราไปรับเองนะ
แพงกันบ่ โอ้ เอาเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้าถ้าเรามาขายก็ต้องขายพันหนึ่ง
อื
ค่ะ
มค่ะ อันเพิ่นบ่ท่านได้ปล่อยตัวเลขมันบ่
จ้าพอท่านปล่อยตัวเลขค่ะวันที่เก้า
บ่ท่านได้ปล่อย วันที่เก้านะคะจังสิปล่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะวันที่เก้า
สำหรับหลายคนที่รอคอยนะคะท่านผู้ชมวันที่เก้าจังสิปล่อยเนาะ
ค่ะ จ้า
อ่ะเมื่อนี้ก็ได้ตัวเลขเจ็ดหาของเจจินดานะคะท่านผู้ชม
เจจินาบอก
เจจินดาบอกเจ็ดหานะคะ
ค่ะ
อันนี้เจตังกะซอยรัฐบาลค่ะเสียง โชคลาภรัฐบาลนะคะวันนี้สามใบเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้ามาจากอันมงจากย่าม
ผู้ที่เบิ่งเวลาแม่มามื้อนี้มาสายอยู่นะ
มาสายเอ้ามาขายจากเธอแล้วนี่
มาตั้งแต่ลูกพี่โต่งมาพุ่นล่ะ
อ๋อ
มาพร้อมลูกพี่ค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นมาเนาะเขาก็มาอยู่
จ้ะ
มาขายเลยเห็นบ่แต่ว่าหางแต่ขายดีบ่
จ้ะ ก็ได้ขายดีอยู่จ้ะ
คนมาขาดสายบ่
บ่ขาดสายเลยค่ะ
มาตลอด
มาตลอด
จนหอดคำเนาะ
จ้ะจนฮอดค่ำ ทุกมื้อเลยค่ะบ่ขาดสาย
เพิ่นว่าจังไหนเนี่ยตัวเลขเพิ่นหันว่าสิใหายวันที่เก้า
วันที่เก้าค่ะ
เพิ่นยืนยันวันที่เก้าบ่
วันที่เก้ายืนยันวันที่เก้าค่ะ
แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเอาวันที่หก
วันที่หกเพิ่นก็
มาว่านนี่
บ่บ่ทันมั่นใจค่ะบ่ทันมั่นใจวันที่เก้าน่าจะชัวร์ๆค่ะน่าจะชัดเจน
เนาะ เดี๋ยวชัดเจนเนาะวันที่เก้า อ่านะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เทวีอยู่ใส่
นี่อยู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 ่หมองปู
เจ้าอย่ามาทายข่อยจะทายของเรา
เอาทายเล่าสนะ
อยู่อยู่อั่นหมองปูนี่ล่ะ
เจ้าเห็นบ่
แม่เราทำความสะอาด
ค่ะแล้วไง
เพิ่นก็ หมอบอยู่
โอ
เพิ่นหนีแล้ว
้เห็นอยู่ในเพิ่นมันบ่
จ้า
แม่อุทัยเทวีใส่เอามาเบิ่งเนี่ย อุทัยเทวีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ยห้าหกเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าหกเนี่ย
ฮะ เอาก็เป็นเงาแต่เอาลงอันหันนี่ได้บ่อ่าง่ายง่ายอ่ะ
ได้ได้ ง่ายได้ปะ
เออง่ายเลย
อ่าเนี่ย เห็นตัวเลขบ่
โอ้มันก็บ่เห็นชัดเนาะค่ะเนาะ
อุ้ยแดงจึ้งคืงอยู่ดิ
มันบ่เห็นชัดไหม มันเป็นเงาเนาะ
นี่นี่นี่ตรงจุดนี้เนาะ โอ้ยมันเป็นเงาเนาะ
เดี๋ยว ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ก็เงาอ่ะ
ไหน เอา นี่ตรงเบื้องตรงนี้นะ
ค่ะ
นี่จนตรงนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ ขยายจักหน่อยก่อน บ่เห็นชัดดอก
เห็นบ่ เขาตรงมาก
เป็นที่มืดๆเนาะ อ่า
ต้องต้องหันหัน
เอาไปต้องเอาไปมองมืดๆไหม
ไม่ว่า ดาบ่เป็นดาเพียงอย่างเนาะ ลาม
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่เจจินดาเขียนให้เนาะเจ็ดหกห้าเจ็ดหกห้า
โยมแบบ บ่ได้ดังใจแน่กับ ใส่อารมณ์เนาะ
สี่เก้าสี่เก้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะ
จักสิ่งของแน่อิหยังแน่สารพัด
เอาเอาเอามัธยมนะคะรุ่นนี้บ่มีอนุบาล
อ่า อัน
โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซบ
ปริญญาตรีแหละค่ะ
ปริญญาตรีเลยค่ะแมน
ตัวนี้ อันนี้ก็แม่ครัวเพิ่นสีต่ำ
เอาครบอายุเจ๊จินดาว่าท่านน้อยหมกพริก
แม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะ ทั้งเป็นแม่ค้าทั้งเป็นแม่ครัว
คุณน่ะ
ผู้ใดอยากโชคดีก็ให้มาหมองนี่ล่ะ
มีหอดบักหอยนะคะเด้อ
หอยค่ะ
แมนหอยกับมีแล้วค่ะ
กินเพชรบ่
ขาดหอยบ่ได้ค่ะรุ่นนี้ต้องใส่หอยอย่างเดียว
กินเพชรบ่ค่ะ
เพชรค่ะ
โอ้
หงเฮิม
ผู้ใด
ต้มหอย
ผู้ใดเฒ่าแล้วอย่ามาเดียวเบิ่งพ่อใส่สุรสเด้อ
มันบ่ได้มีกิน แม่นนะคะเด้อ นี่นะคะมีแต่แนวแซ่บๆเด้อค่ะเด้อคุณนะ
ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มนะคะ
อ่า
คุณนะ
เจเป็นแต่แซ่บแต่เจ
เอาไม่ยังละบานนี่
แม่น
หา
ปลาสมมาแต่ใส่น้อเจ
อันอัน เอฟ ซี เพิ่น
ข่อยเสี่ยงตอน
ซื้อมาฝาก
เอามาฝาก
ปลาเอฟ ซี เอามาฝากค่ะท่านผู้ชม
เอามาฝาก ต้องขอบคุณเพิ่นนะคะเนาะ
เอฟ ซีทางไหน
อันนี้มันไหลฮะ
เอฟ ซีทาง
ทางของขอนแก่น
ค่ะ เบื้องหลังของแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ
แม่นห่อเขาห่อน้ำมาส่ง
ดูตนเนี่ยเด้อค่ะโอ้ยเนาะ
ติดตนบัดนี้ก็เพิ่นเอามาหลายเนาะกับแป้งแป้งปันกันกินพุ่นละโตสองโตเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ให้แอดมินกินน้ำหน่อยเด้อเจ
อันจ้าจ้ามา เขย่าก่อนดิ
อันบอกเพิ่นว่าคันคันเพิ่นบ่ทากินตำบักหุ่งกินข้าวน้ำกันมานี่หันจะมาถ่ายคลิปผู้ขายอีกเด้อคนอยู่เต็มเลย
เพิ่นแบ่งให้แล้ว เขียดเยี่ยหน่อยเอาอย่าใส่ ก็เลยพากันอยู่วันนี้
ว่าผู้ใดหนีเมีย
ย่านไรย่านเจ๊บ่ให้
โอ
สิบ่ให้ถ่า
ทาย
้ยน้ำลายไหลทางท่านผู้ชม
ยคลิปเราเด้อค่ะเด้อ เมียนไก่กับมีค่ะ
จะถูกวะ
ว่าท่านในต่ำอยู่น้ำลายไหลแล้วนี่
เพิ่นน่ะ
ไล่ไหลไปทาแล้วนี่ค่ะ
เอาปลาแดกหลายๆค่ะ
อันนี้ปลายังก็ค่ะ
ปลาร้าปลากระดี่ค่
ฮะ
มันหอมไหม
ะ ค่ะ เป็นตัวเป็นตัวค่ะ
เป็นแต่แซ่บแท้
เบื้องหลังแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะ
แซ่บหอมหอม
ค่ะ
แล้วก็ตำแล้วแล้วก็ว่านบักหอยลงแล้วก็ปลาซิวทอดว่านลงไป
อืมใส่ปลาแดกตัว
ฮะ
น้ำลายแตก
แม่น
มันสิบดองหนีบ่เจ้เฮาว่า
แล้วเจ๊ อันใส่ชูรสหน่อยนึงนะคะ
เอาใส่หลายๆค่ะ
โอ้ ย
น้อยนึงมาหัน
น้อยเดียวค่ะน้อยเดียวใส่อีก
ใส่ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ชูรสนี่ใส่หลายๆมันยังแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ค่ะ
โอ้เป็นตะกินอยู่บ่แม่ค้าก็ตาดีแท้
เด้อใส่หลายแซ่บหลายท่านผู้ชม
เบื้องหน้าแม่ค้าก็เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะท่านผู้ชมตำบักหุ่งก็ได้
คนนะ
อืมตาหวาน
คนนะ
ย่องกันเองจ้า ค่ะ อวยกันเองค่ะพระเจ้ามาลัก
อ่ะอันนี้เป็นเบื้องหลังเด้อค่ะท่านผู้ชม
มะเขือนี่ใส่ใส่ตัวนี้
ลอตเตอรี่ไปแล้วโอ้ยสันปาดมือเจ้าของนะแม่
อันนี้มาเคลียร์เคลียร์นะคะท่านผู้ชม
มะเขือเคียค่ะ
มะเขือเคีย ไม่
เคลียร์เคลียร์ค่ะ
ใส่แต่มะเขือเคี่ยวเนาะเพราะวันบ่มีหมัง
เคลียร์เคลียร์นะผู้ใด
แม่น
นาว
เนาะผู้คือเป็นตาแซ่บแท้นี่ฮะ
โคตรไอ้ดีแม่
ว้ายปิ้งไก่แม่
ปิ้งไก่
ว้าย
ปลาส้มปลาส้มเอฟ
อัน พอยากปลาสมแม่เจ้
ซีของอันเจจินดาเรามาฝากตะขอนแก่น
มันนี่เพิ่นต้มหอยอีกไหม
นี่ตัวบักหอยปลาซิวป้ลาซิว
โอ ยปลาซิวหน่อยซอยแซ่
มีหอดบักน้ำเต้า
บักน้ำเต้าก็มีค่ะของฝากเอฟ
มักน้ำเต้า บางน้ำก็มี
ซีของ เพราะว่าหิวเขาพร้อมเด้อค่ะ
เอฟซีของเจจินดา
บางน้ำนี่กินดิ
เลยทายขาดิ
มีหอดบักน้
บางน้ำนี่กินดุกสุกนี่กินดิบ
แม่นเพิ่นเอามาฝากแม่ดิบๆจากสวน
กลิ่นหอมมากแล้วเนาะ บักน้ำกัดกัดกินรส
ฮะ <laughs>
กัดกินดิบๆ ท่านผู้ชมมึงเนี่ยเป็นตาแซ่บให้ เอาขึ้นไปตาหัก
นะคะท่านผู้ชมแม่ค้าขายลอตเตอรี่ตอนนี้ไม่ได้จับ
เป็นตะปูเด่นนะเออ
โอ้ เรื่องนะ
<laughs> จับมีดจับบักฮุงแล้วหิวข้าวแห้งอะ
เมื่อไหร่
เต้าพี่น้องเอฟ
มาเต้า
ซี เอามาฝากเจ๊จินดาว่าสั่นแฟนคลับเจ๊จินดา
หวาน ชวนท่านผู้ชม
ซีบน้อง
คน
จากขอนแก่น
ขอนแก่นพุ่นน่ะเพิ่นเอาบักน้ำ
จากขอนแก่น
แม่นมาจากขอนแก่นนี่นี่
ยั่วๆค่ะ
ฟาด
กินเขาวกับเหล้ากันจังสันแล้วว่าสิ
พวกคนน้ำลายไหลนะ
นี่คือราคาเด้อพุ่นน่ะ
โอ้ยมันบ่มีน้ำตาล คันบ่กินตำบักฮวงน้ำบ่อย่ามาไทยข่อยบ่ใส่ก็ได้บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ
แม่ว่ามีน้ำตาล เออเปล่าเลยบัดนี้เปล่ามาทายแล้วเลยบัดนี้แล้ว
ผงชูรสกับพ่อแล้ววะเนี่ย
โอ้ยมึงเนี่ยเป็นแต่แซ่บให้ท่านผู้ชมค่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินโอ้
พงเดี๋ยวเดี๋ยวพาวอย่าพาวอย่าพาว
เอาเอา
เอาอีหยัง อีหยังเจที่เสกคาถาบอก
เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่เห็นบ่
แล้วสิโซ่แล้วสิโซ่ปลาแดกก็มีอุ้ยเป็นแต่แซ่บหอมห่วยห่วย
โอ้ จุดจวดจุดจวดค่ะ
นี่เห็นบ่เห็นบ่ไหมคะพุ่นน่ะ
ค่ะอืมหอม
พุ่นน่ะ
กูบ้านน้ำลายไหลใส่
พุ่นน่ะ
โอ้
กัน
ยน้ำลายไหลน้ำเลยเดี๋ยวนี้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นต้นอยู่เคยกินบ่ค่ะเป็นต้นอยู่ค่ะเนี่ย
น้ำลายแอดไหลใส่ โต
อืม
เป็นโตเป็นต้นนะคะ
โตอยู่ อีหยังก็เจเป็นโตเป็นโตแมวค่ะ
เป็นตัวเป็นตัวตัวไหน
โตได้ก็
ตัวไหนเราจะว่าได้ยิน
ตัวไหน
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าโอ้ยมาได้
น่า
ฝันใหม่ฝันใหม่นะคะถ้าว่าแม่นว่าหลายโตสี่หกสี่สี่หกอะคือเก่า
ตัวเลขความ ฝันไหม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่มออกมาตัวหนึ่งเท่านั้นเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อ่ามัน
ท่านผู้ชม
ฝันมาขึ้นนี่เนาะ
สี่สี่หกยังคือเก่า
ค่ะฝันเมื่อคืนนี้นะคะ
ยังคือเก่า
พี่น้องเด้อ
เอาละเพราะเราบึ้มรถ
แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเจ็ดหานะคะ
เอา
แม่น
พันสดๆนอนๆ
แล้วเจ๊ เพิ่นซิมก่อน
เป็นแต่แซ่บให้
ขึ้น
เจซิมซะก่อนเอาเจเจซิมซะก่อนเจ
ตำบักเทบึ้มลง ซิมแล้วก่อนดูเอา
บ่ซิมบ่ซิม
บอซิมบอซิมเจ
โอ้ย
ตำบักฮุงด้วยตัวเลขนั่นนะ
เทเลยจ้าโอ้ย
ปาด
คะ มันกลัวเหรอบ่
เป็นเป็นเป็นตาไปทั้งเพื่อนแท้
โอ้ยคือเจ็บ
เป็นตะเข้มบ่
น้ำตาลก็บ่ได้นะ
น้ำลายไหลเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ เสื้อเรา
เอาข่อยซิม
อืม
ไว้พี่รัตซิมดูพี่รัต
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บตัวเนาะ
อืม
เอาเอาตันเอาเอาซาลงอีก